ตำนานหญิงสาวตัวขาดครึ่ง เนื่องจากเธอไม่มีส่วนด้านล่างของร่างกายอีกต่อไป เธอจึงเดินทางโดยใช้มือลากลำตัวส่วนบนของเธอ และส่งเสียงเกาเหมือนกับเสียงเทเกะเทเกะ ซึ่งเกิดจากข้อศอกของเธอเอง หรือปลายร่างกายที่แบ่งออกเป็นสองท่อนขูดกับพื้น หากเธอพบกับผู้ใด เธอจะไล่ล่าตาม และผ่าพวกเขาออกเป็นสองท่อน ทำให้เสียชีวิตในทันที ในขณะที่เลียนแบบความพิการของเธอ จุดเริ่มต้นของตำนาน เกิดในช่วงฤดูหนาวอันเหน็บหนาวของฮอกไกโด จังหวัดในภาคเหนือของญี่ปุ่น หญิงสาวคนหนึ่งเกิดพลัดตกลงไปบนรางรถไฟ ขณะที่รถไฟกำลังเทียบเข้าชานชาลา เธอถูกรถไฟชนจนร่างขาดครึ่งเป็นสองท่อน แต่ด้วยอากาศที่หนาวมากๆ ทำให้จุดที่ร่างขาดเกิดการแข็งตัว เธอจึงยังไม่ได้เสียชีวิตในทันที เธอพยายามใช้แขนสองข้างดันร่างให้เคลื่อนไปข้างหน้า เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ บางตำนานก็เล่าว่ามีเจ้าหน้าที่มาพบเธอ แต่เขาก็เห็นว่าไม่น่าจะรอด จึงเอาผ้าใบมาคลุมร่างของเธอเพื่อปกปิดความน่ากลัว โดยที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงตายไปพร้อมกับความเครียดแค้นที่โดนทอดทิ้งให้เสียชีวิต กลายเป็นวิญญาณมาคอยหลอกหลอนผู้คนตามแนวถนนเลียบรางรถไฟ และก็มีอีกหนึ่งตำนานที่เล่าว่าเทเกะเทเกะเป็นเด็กสาวที่ถูกบูลลี่ในโรงเรียน หรือโดนล่วงละเมิดทางเพศ จนตัดสินใจมาจบชีวิตด้วยการโดดให้รถไฟชน จนร่างกายของเธอนั้นขาดครึ่งท่อน แต่ด้วยที่อากาศหนาวเย็นทำให้เธอไม่ได้เสียชีวิตในทันที และในขณะที่คลานไปขอความช่วยเหลือ ผู้คนต่างหลีกหนีด้วยสภาพที่เหลือครึ่งท่อน จนทำให้เกิดความคับแค้นใจ และกลายเป็นเทเกะเทเกะในท้ายที่สุด ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โดนแต่งเติมขึ้นมา หรือเพิ่มรูปแบบให้หลากหลาย จนไม่สามารถหาต้นกำเนิดได้ จนทุกวันนี้สำหรับเรื่องราวของเทเกะเทเกะก็ถูกนำมาเล่าในรูปแบบของสื่อสมัยใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังของตัวเองในปีคศสองพันเก้า ในชื่อเทเกะเทเกะ หรือชื่อไทยผีร่างขาดปาดร่างคน ที่เอาตำนานนี้มาทำให้รูปแบบของภาพยนตร์ นอกจากนี้การเล่าเรื่องของเทเกะเทเกะยังมีในการ์ตูนแนวล่าผีต่างๆ หรือถูกศิลปินนำมาเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอให้ออกมาในรูปแบบอื่นๆค่ะ